โอเค ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมนี่กับเกม Ghost Recon Wildlands เดี๋ยวมาเราเรามาต่อกันในภารกิจหลักกันเลยดีกว่า ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้อง
Yo,
บุกเข้าไป
an Unidad with a minigun,
เพื่อเอาข้อมูลด้านในเนาะ
right in the bunker.
ซึ่งเวละมันมี jammer ด้วย
Drone's fucked up, jamming us.
เฮ้ยไม่เป็นไรฮะ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา ถึงแม้มันจะมี jammer ก็ตาม
Unidad chopper, stay low.
เดี๋ยวเราจะบุกเข้าด้านหน้าเพื่อไปเอาข้อมูลเงียบๆกันเลยดีกว่า เราไม่อยากให้มันแตกตื่นนะ ผมไม่อยากสู้กับทหารเยอะๆนะ บอกได้เลยว่าโคตรลำบาก
I asked the rebels to recon the area for us.
เพราะทหารมันจะเรียกเพื่อนได้เรื่อยๆเลยเนาะ
I got a target carrying submachine guns.
I don't have a shot.
ไม่ทันละ มันเห็นตัวเราละ
Engaging.
ช่วยไม่ได้ เราต้องบวกแล้วฮะ เดี๋ยวเลย
Fuck, sniper. You're in bad shape. Take cover.
Shitballs.
เดี๋ยวเราเรียกเพื่อนมาก่อน เลย
Called the rebel.
โอเคส่วนมันจะมีเพื่อนมาเพิ่มนะ
Tango's inside the firing post. Down, get down, chopper.
ทำไมเฮลิคอปเตอร์จะมานะ
Eyes on the target.
ซึ่งตอนนี้โคตรแย่เลย งานหยาบมากตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องสู้เรื่อยๆแล้ว โอเค
Man down, man down.
โอเค เราเปิดรถนี่ไป โอเค ป้อมปืนตาย
Tango's near the camp entrance.
เวนเกือบแล้ว โอ้ย ตกใจหมดเลยหนุ่ม เรียกกำลัง เสริมมาเพิ่มอีก
Call for some rebels to back us up. I'm asking the rebels to draw their attention.
โอเค
Tango's inside the firing post. Helicopter, get down.
โอเคเหมือนเฮลิคอปเตอร์จะมา
Plan on letting me bleed all day.
ตายสิ
They're driving away. Hit the dirt, helicopter.
เราต้องวิ่งแล้ว เราอยู่กับที่ไปแล้ว โอเค เรามาข้อมูลก่อนเลย เดี๋ยวกระสุนเราจะหมดแล้วนะ
Pay dirt.
สี่ดาวเลย
We've got the location of the cartel boss's house.
โอ้โห
Time to pay the boss a visit.
โคตรแย่ เราต้องหาที่เติมกระสุนกันนะ เดี๋ยว reload ไอ้นี่
Shit, man down!
Copter, get down.
โอเค
Fucker smoke the helo.
คอปเตอร์ร่วงไปเลย ไม่โดน ไม่โดน เฮลิคอปเตอร์ เห็นไหมมันยิงฮอเราแล้วอะ
Apache's got you targeted. Get the fuck down!
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เราวิ่งไปก่อน เดี๋ยวแน่ๆเราเจอที่เติมกระสุนแล้วเนาะโอเคมันจะรอดแล้วเนาะโอเคปลดล็อกเรียบร้อย ก็ได้เวลาหลบหนีซึ่งโอ้โหเห็นไหมท่านผู้ชม เต็มเลย เราหนีไงดีวะ โอเคเรารู้แล้ว ด้านหน้านี้มีรถ เห็นกูเหรอ
Grenade, get to cover! Grenade!
โอเคไม่เป็นไร โอเคขอออกหน่อยครับโทษทีโทษที โอเคเดี๋ยวเราไป story quest
We've got a possible location on the
Everything is built around the oil refinery.
โอเค เราถึง location แล้วนะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าเอง ไป ลง เอารถถังมาเลยเว้ย
I got eyes on a bunch of Sicarios.
Point him out.
The Hacienda side.
Drone is airborne.
มีคนหนึ่ง
Get back before they make you. Bad guy's getting scratched.
เห็นเลยยิงไม่โดน
Must have heard the shot.
Camina.
เหมือนมันจะรู้ตัวนะ
You got no idea what I'm capable of.
โอเคไม่เป็นไร โอเค โอเคมันจะเป็นที่นี้ โอเคกลับตายวะ
Getting in position.
เรายังรอดมาได้ เว้ย
We've got a problem.
เรียบร้อยฮะเคลียร์ แอคคอมพิวเตอร์เลย
Got a location here for a chemical institute run by the cartel.
เรียบร้อย
Looks like
โอเคเราถึงนี้ละเป้าหมาย ซึ่งมันจะเป็นค่ายที่ค่อนข้างจะใหญ่โตเลยนะ
I got a third target.
เราต้องจอดบนเขาแล้ว จอดดีๆด้วยเฮ้ยใหญ่เครื่องเฮลิคอปเตอร์ระเบิดอีกชอบจอดแล้วระเบิด โอ้โห โอ้โหโอ้โห ช่างมันไปเดี๋ยวเราลุยเลยดีกว่าดูซิวันนี้เราจะ stealth พลาดอีกไหม ไป
Sicario sporting a minigun next to the building.
เราปล่อยเพื่อนรอตรงนี้ก่อน
Hold your position.
Roger that.
Let's grab him and make him talk.
ไหน sniper
Hey, we got a narco with a submachine gun, close to the dump.
จัดการตัวนี้ก่อน โอเค sniper ร่วงมันจะอยู่ตรงนั้นนะ โอเค รอมันเข้ามาใกล้ๆ โอเค เรียบร้อย เพื่อนล็อกสไนหน่อย
I'm moving to position.
Target's marked. Just say the word.
Fuck, engaging.
โอเคเรียบร้อยฮะ
Down. They're gonna see you.
เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาตัวบอสเลยดีกว่า อยู่ชั้นไหนเอ่ย ชั้นนี้สินะ สวัสดีจ้า อยู่นิ่งๆ ล่ะ
Coopere todo saldrá bien.
Don't hurt me!
หืม
All
ขอ สอบถามอะไรนิด
Oh God,
หน่อย
don't kill me. Please don't kill me. I don't know anything, I swear. I'm just an assistant.
เรียบร้อยฮะ โอเค เดี๋ยว ด้านบนมี skill point อยู่นะ
Bowman, this is Nomad. The cartel Buchon in Libertad is a U S national named Marcus Jensen.
ขอ ขึ้นไปเอา หน่อย
Got it. Let me run the name and I'll see what comes up.
Better make it quick.
ตอนนี้ยังไม่มีใคร
We're going after him now.
รู้ตัวนะว่ามีคนตาย โอเคฮะ เดี๋ยว มานี่
We're entering the witch market.
El Mercado de las Brujas.
ไม่เจอ อยู่ไหนฟะ
This is where the locals come to buy good luck charms or love potions or even a curse for their enemies.
โอเค
No shit.
รู้สึกว่าจะอยู่ด้านหน้านี้นะ
Eyes up. If the intel is correct, Jensen could be here somewhere.
ไหนดู ซิ โอเคเจอตัว แล้วฮะ
What the hell is a guy like Jensen looking for in a place like this?
สวัสดีเพื่อน
Whatever it is, it ain't good. Trust me.
Eyes on Jensen. Take him alive.
อันนี้สิ
Back off! I'm a scientist.
Hands!
ไปได้มีรถมา ตายสิ
The lieutenant's trying to escape.
เป้าหมายหนี
Engaging.
Get your goddamn hands off me!
อันนี้
You try that shit again and I'll put a bullet in both your legs.
ที่ จะหนีไปไหน
You read me? Now shut up and move.
ฮะ ขึ้นรถมา ขึ้นรถไป เดี๋ยวเข้า
I'm getting in position.
กัน โอเค
I have a shot.
ไม่รู้ละกูหนี
Engaging.
Hang on, I'll drive.
ก่อนละ โอเคพวก ฉันจับตัวมันมาแล้ว โอเค มีอะไรให้ทำต่อไป
You got no fucking right, you hear me? You don't have any legal jurisdiction here. I mean, even if you did, I'm a U S citizen here on a...
Sniper, get the fuck down!
Clear over here.
โอเค เรียบร้อยฮะ เราจะจัดการตัวนี้ได้นะ มาครับ ไวมาก เดี๋ยวภารกิจโซนถัดไปน่าจะเป็น ยังมีพวกนี้อยู่นะ ยังไม่เสร็จเลย แต่เรามาจัดการพวกนี้กันต่อเลย โอเค อยู่ตรงนี้ มีคอปเตอร์ให้ไหม ไม่มี เดี๋ยวเราขับรถไปกันเลยดีกว่า โอเคฮะ ตอนนี้เราถึงแล้ว รู้สึกว่ามันจะอยู่ด้านในนี้นะ
The drone is up.
อืม
Watch out, place is rigged with an alarm.
เยอะ เยอะ นี่จากอันนี้ก่อนเลย นั่งกินข้าวอยู่หรอ โอเค นะ
That was fucking close.
ใส่ชุดเกราะเหรอ เรียบร้อย ด้านในนี้มีคนหรือเปล่า ด้านหน้ามี โอเค
Roger that. Move Okay, we're still good.
ด้านบนให้เพื่อนล็อกไว้ โอเค ล่วงสอง
All right, breathe easy.
อ๋อภารกิจจะอยู่ด้านในนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยฮะเรามาเอาภารกิจเลย มันมีกรงขังอยู่นะ โอเค ปล่อยเพื่อนออกมา
Roger. Let me get in position.
Moving to a good sight line.
Roger that. Target marked. Lost visual on the target.
Copy. Target marked.
เราทำลายนี่ก่อนเลย
That's the alarm.
เรียกเพื่อนไม่ ได้
Reinforcements won't be flying in.
โอเคฮะ
That's one less bad guy.
แล้วก็ skill point ด้านบน โอเค เรียบร้อยฮะ ภารกิจอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราขับรถไปเลยดีกว่า โอเค เราถึงที่หมายแล้ว ซึ่งอยู่อีกสี่ร้อยเมตรตรงนั้นเดี๋ยว โอ้ ไอ้ตายสิลงให้มันดีๆถือว่า เดี๋ยวมีรถตามเรามา
Looks like we've riled them up.
โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปภารกิจ หลักเลย
Good shooting. Let's clean up and move on.
ซึ่งอยู่ด้านหน้านี้เอง ไหนดูซิดูซิให้เราทำอะไร เอ่ย
Can't see squat. The drone's being jammed.
โอ้ jammer jammer เหมือนเป็นลานจอดเครื่องบินเนาะ เดี๋ยวเริ่มจากการจากการสองตัวนี้ก่อนเลย
We got civilians dangerously close.
Hell, sounds like you found a body.
Check your targets before you shoot.
ยิงเลย
Taking a shot.
รู้ตัว
They're on.
โอเค เดี๋ยวเราต้องทำลายสต็อกโอ เค
Frag out.
ประกันไป เดี๋ยวเรียกเพื่อนมาก่อน
Call for some rebels to back us up.
ซึ่งไอ้พวกนี้น่าจะเยอะน่าดู
Get the fuck down!
โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวทำลายสต็อกนี้ต่อ ไปตายสิ
Frag out.
เราหยิบมาแล้ว โอเค โอเค เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย Mission complete เดี๋ยวพื้นที่ถัดไปที่เราต้องไปคือตรงนี้ติดเรียนต่อ โอเค
Hit the dirt, helicopter.
Taking out those precursor stocks will slow cocaine production in Libertad to a crawl.
เดี๋ยวเราหาทางหลบหนีก่อนดีกว่า โอเค ตอนนี้ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อย
Hey, an Unidad soldier,
รู้สึกว่าจะ อยู่ในค่ายพวก
near that turret.
Drone is airborne.
นี้เนาะ
The drone's fucked up.
I got eyes on a Jenny.
Jamming us.
มีแจมมือด้วยวันนี้
Roger. Let me get in position.
Sniper, top of the tower. I got a third.
โอเคฮะ เราเข้าไปด้านในได้เรียบร้อย เดี๋ยวเราแฮกข้อมูล ไม่ใช่แฮก อันนี้ถ่ายข้อมูลเฉย
But weren't quite allies?
แต่เดี๋ยวก่อนเราจะไป เอาไอ้ ตาย
Can't
Ballet, man, like
สิไม่ jammer วะ
see squat.
with
The drone's being jammed.
เอายิง
ballerinas in those pointy shoes and everything. And if you'd done ballet instead of bringing biochemistry science types to Bolivia,
นอนอยู่เหรอ อย่า หลับสิวะเตือน
we wouldn't be dealing with all these advances in cocaine technology.
โอเค เดี๋ยวตายฮะ เดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่า
La Gringa told El Sueño she'd have a new
ช่างหัวเครื่องบินมัน โดด โอเค นี่เรียบร้อย ตรงนี้ ไม่โดน นี่ โอเค เรียบร้อยฮะ
Shot down the helo.
เครื่องบินร่วงแล้ว
I think that's all of them.
He's down.
เรียบร้อย ไม่มีใครเห็นแล้วนะ เดี๋ยวเราไป story quest ตรงนี้
We've got intel on a convoy of precursor chemicals being delivered to
I asked the rebels to send over a vehicle for
เรียกเฮลิคอปเตอร์
the port.
us.
มาก็ ไปกันเลยดีกว่า
Make sure the convoy doesn't reach its destination.
โอเค เหมือนว่ามันจะให้เราทำลายขบวนรถนี้ใช่ไหม Destroy Convoy ขบวน โอเค เดี๋ยวเราเอานี้มาใช้ Mine โอ เค
Placing a mine for our Sicario friends.
Hostiles in the area. Stay frosty.
ปัก
Ready? Fire, fire, fire!
Taking a shot.
โอเค
I copy.
เรียบร้อย คอมพิว
That was fucking close.
เดี๋ยวเราไป อันต่อไปเลย
The local refinery chief is
อ๋อมีอัน ต่อ ดูมันจะอยู่ที่ โรงงานนะ สวัสดี
¿Qué tal? ¿Todo bien?
แกเป็นเจ้าของที่นี่หรือไง
We're here to deliver a message. Guess we'll have to do this the hard way then.
เรียบร้อย ฮะเดี๋ยวเราไปที่ถัดไปกันเลย
Saddle up. We're heading to the...
เอ่อรถบรรทุกนี่มาอะไรวะเนี่ยฮะเอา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  เอาเอาเข้าไป เอาเอาเอา อะไรของมันครับ
I got a grunt with a
Roger that.
เดี๋ยว
submachine gun
Moving.
เพื่อนรักตรงนี้ไป
at the entrance to the camp.
Roger. Target acquired.
We got a grunt all by us there at the checkpoint.
โอเค
Tango down.
โอเค ระเบิดได้อยู่
Frag out. Get some.
ไปฮะ ไปต่อ โอเค
Sicarius heard that.
ผมจะได้ยินเสียงระเบิดเนาะ อ๋อมันจะยิงกันเองสินะ เดี๋ยวช่วยเองเพื่อน โอเค
I asked the rebels to do a recon of the area. Frag out.
เรียบร้อย ตรงนี้หนึ่ง อ่ะ
Placing a mine for our Sicario friends.
ระเบิดหมด ใช้ไม้ไป โอเค เรียบร้อยฮะ ครบหกจุด ไป เดี๋ยวเราไปพื้นที่ถัดไปเลย โอเค มาถึงเป็นที่ เรียบร้อย
Hold up, we got hostile activity.
There's the last of the oil rigs. Let's light it up.
โอเค โอเค ทำลายหมดก็สิ้นเรื่อง
Roger. Let me get in position.
Moving to a good sight line.
เรียบร้อย
He's dead.
ไอ เวนแกไม่
I got another.
เห็นเพื่อนแกตายยังไงวะ
That's five.
โอเคเหมือนมันจะเจอ แล้ว
I call Pac Katari for some reinforcements.
เรียกเพื่อนเลยเดี๋ยวไม่ต้องรอ
I call the rebels for a diversion.
อะไรระเบิดใส่วะเนี่ย ตายเดี๋ยวเราหยิบกระสุนก่อน ขอระเบิดเพิ่มหน่อย เพื่อนเรามาแล้ว
Frag out. Get some. Frag out.
ตรงนี้
Come mierda, culeros.
โอเค
That's the last of the oil rigs. Time to talk to the Via B gas refinery.
โอเค
Hold on.
ระเบิดครบแล้ว เดี๋ยวเราเพชรจากที่นี่กันดีกว่า เราทำลายมันเรียบร้อย
Engaging.
Go away, gringos.
ว่าไงภารกิจ เรียบร้อยดี
I've already told you the answer is no.
Things have changed.
ต่อไปก็จะเหลือนี้ละ โอเค ถึงที่หมาย เดี๋ยวนะ
Alarms are all disabled.
มันรู้ตัววะ
Reinforcements won't be flying in.
ไม่เป็นไร
Keep it quiet. They know we're here.
I called for rebels to draw their attention. Their L Ts.
หมอท่ามึง หมอท่าตรงกูด้วย โอเค นี่พอขโมย supply ช่างมัน บินไปก่อน
Sniper, down, down!
โอเคเราต้องหาทางเข้าก่อนนะ โอเค มองใครเอ่ยฉันอยู่ด้านในจ้า
Unidad bird on patrol. Watch out.
โอเค เหมือนจะเคลียร์นะ
We're clear.
เดี๋ยวเรามาเอา quest กันเลย นี่อ่า โอเค เดี๋ยวระหว่างรอภารกิจมาเนาะ เดี๋ยวเรามาบุกเอาไอ้นี้สักบุกตรงนี้ก่อน เลย
Frag out. Get some.
เปิดเตรียมความร้อนไว้
Damn, they did not like the sound of that.
โอเค เดี๋ยวอีกเราอยู่ด้านบนกัน โอเคขึ้นไป โอเคตาย โอเค โอเคเคลียร์ฮะ แพ็ค
The clock is running, people.
Good shooting. Let's clean up and move. Nicely done.
Let's go already.
เรียบร้อย ได้ support อัป
Now they'll have trouble coordinating their ops against the rebels.
เกรด cooldown นะ เวลาเรียกรถเรียกอะไรจะได้ไว cooldown ไวขึ้น โอเค ท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ดูมันจะไม่มีภารกิจอะไรแล้ว ส่วนในโซนตรงนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็เราได้จัดการกับเจ้านี่เรียบร้อยนะ ต่อไปภารกิจต่อไปเดี๋ยวเราไป หากันในพื้นที่ต่อไปเลยนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นพื้นที่ตรงไหน เราไว้เจอ part หน้าเดี๋ยว จะพยายามไล่เก็บเรื่อยๆนะไอ้พวกโซนนี้ แล้วก็ part นี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ไว้เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย